แนะนำเพจซื้อขายดีเกม ROV ปลอดภัยแน่นอน 100% มีตั้งแต่ 50 บาทถึง 10,000 บาท ใครที่สนใจอยากจะซื้อขายดีสามารถติดต่อเพจแอดมินต้น TG7 เพจแท้ยอดไลค์ 70,000 เดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณครับ ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นั้น และนี่เป็นหนึ่งในตำนานที่อยากให้หลายคนได้ดูนะนั่นคือการเจอกันของกิตงายนะกับทีมเดบิวต์นะตอนนั้นรู้สึกว่ากิตงายจะอยู่ทีมอัลฟาเลสนะแล้วก็ปะทะกันกับทีมเดบิวต์แล้วคือเข้าใจป่ะว่าคือตอนนั้นอ่ะทีมเดบิวต์อ่ะนะกอเลียสยกทีมเลยก็คือมีโมนาลิซาอันดับ1นะมีโอคิมิโออันดับ4ของเซิร์ฟมีรีเพย์อันดับ5ของเซิร์ฟแล้วก็สกายอันดับ7ของเซิร์ฟแล้วก็เป็นดิวี่นะอันดับ12ของเซิร์ฟนะส่วนทีมกิตงายเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแค่เดอะลาสโฮปบางตอนนั้นที่ติดกอเลียสแต่เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันนะว่าในเกมนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงนะ
ว่ามันกว้างขึ้นหรือเปล่าแต่
ก็กิตงานเล่นตัว main ของเขานะก็อันดับแรกต้องบอกก่อนนะว่าภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะคลิปนี้รู้สึกว่าน่าจะประมาณ 4 ปีที่แล้วนะเป็นคลิปที่หาดูยากมากๆในช่อง ROV ไม่มีนะถ้าใครหาเจอในช่อง ROV นี่คือเราให้เหยียบหน้านะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป exclusive ที่เราแบบไปสอหามาจาก Garena Live นะเพื่อเอามาให้หลายคนได้ดูนะ
นะครับ
ก็เป็นเกมพิเศษจริงๆนั่นแหละเพราะว่าเป็นการปะทะกับกอเลียทั้งทีมอะนะ
ดูกันเลยครับว่า
ก็มาดูว่ากิตงายเขาจะเอาชนะได้ไงนะในเกมนี้
นี่เกมที่เล่นมีนะแต่ดิวี่ก็ถือว่าเป็น
ถ้าภาพอากาศไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าคลิปมันนานมากเราคลิปเนี่ยเราไปขุดมาให้หลายคนได้ดูกันเดี๋ยวเราก็จะพากไปแล้วก็ reaction ไปด้วยนะเพราะว่าเอาจริงเราจำไม่ได้หรอกว่าเหตุการณ์มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะ
แปมมีนะก็คือบ่อย
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะย้ำน้องๆทุกคนที่เข้ามาดูเลยก็คืออย่าไปออกไอเทมตามหรือไปเล่นตามแบบนี้นะเพราะว่านี่เป็น meta เก่าแล้วก็คือไม่สามารถเล่นตามได้นั่นแหละ
แล้วกว่าจะไปถึงตัว
อย่างที่บอกว่ามันหลายปีแล้วนะไม่ใช่ว่าแบบเห็นกิตงายอย่างเงี้ยขึ้นไอเทมนาคอสในเกมนี้รู้สึกว่าจะขึ้นกึ่งแข็งกึ่ง damage ด้วยนะแล้วไปออกตามคือไม่ได้นะเราต้องเล่นตาม meta อย่างเช่น meta ปัจจุบันก็จะเป็น full damage ซะส่วนใหญ่นะพวกนาคอสอะไรพวกเนี้ย
ผมว่าในเกมอาจจะเสียเปรียบมีนะเล็กน้อยหรือเปล่าเพราะว่า พูดไงดีคือมีนะการเจอนาคอสเนี่ยมันดึงได้ใช่ไหมแต่เทเนี่ยถ้าดันพลาดเลยนาคอสได้หลบยาวเลยฮะ
คือเป็นตัวสร้างชื่อของเขาเลยนะสำหรับนาคอสในเกมนี้อุ้ยเต๋าโดนปะเนี่ย โดนไทม์เซิร์กลดเกาะไปด้วยนะน่าจะไม่รอดว่ะจังหวะนี้
จากเลนบัฟก็ไม่รอดเหมือนกันเลยครับเฟิร์สแรก
ทั้งโดนไทม์เซิร์ก slow แล้วก็โดน red buff ด้วย
เดินให้ตีหลังจะเข้าบ้านจะเข้าบ้านตีได้แล้วโอ้โหจริงครับเลนบัฟมาจากโมนาลิซาครับพร้อมกับ
โมนาลิซาเป็นตำแหน่ง jungle นะของทีมเดบิวต์รู้สึกว่าเพิ่งออกจาก EVOS ไปด้วยนะสำหรับโมนาลิซา
มาในเกมนี้ครับ
กิตงายยังไม่เวล4นะ
โมนาลิซาเนี่ยออกจากป่าได้ไวครับใช่คือในที่คีปในเนี่ยยังไม่หมดเลยนะใช่ฮะคือโอ้เล่นเหมือนไวโอเลตเลยนะคือปกติเราจะเห็นว่าไวโอเลตจะเป็นน่าจะเป็นตัวเดียวที่ทำให้ที่แบบไม่สีก็ออกมา
สมัยก่อนคือไม่เวล4เขาก็ออก gank กันนะเผื่ออะไรคนสงสัยว่าเฮ้ยเพิ่งฟาร์มเวล3ทำไมออกไป gank เร็วจังคือเขาแบบ meta ไม่เหมือนสมัยนี้อะแต่ก่อนอะ
ก่อนเล็กก่อนนะใครจะไปปอชาร์จลงมาเคาะไปหนึ่ง
จังหวะนี้ใครเป็นคนได้มังกรเล็กเอ่ยน่าเป็นมูลาดนะเพราะว่ามี buff ขึ้นจากมูลาดโอ้แต่ดิวี่โดน execute โอ้โหคือ meta สมัยก่อนมันเป็น meta execute ด้วยนะสังเกตดูทั้งชักหน้าทั้งมาหลอดนะเป็น execute เอ้ยชักหน้าแล้วก็ไอรีเป็น execute หมดเลยแล้วก็ฮีโร่สมัยก่อนมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ด้วยนะฮีโร่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีประมาณ 50-60 ตัวเองนะเนี่ยตอนที่แข่งอยู่เนี่ย พวกแพนด้าพวกไอรีอะไรอย่างเงี้ยยังได้รับความนิยมอยู่นะแล้วก็
แน่ใจครับ
ช้างก็ยังได้รับความนิยมมาเลนกลางอยู่มันมี meta หนึ่งที่แบบช้างโหดๆก็มีนะ
ขึ้นไป
ดีไม่ดีอาจจะเป็นช่วงนี้นี่แหละนะที่แบบช้างโหดๆอ่ะ
เลนตรงนี้ครับ
แต่ก็น่าจะมีการแบน pick กันแล้วเพราะว่าฮีโร่ทั้งสองทีมคือไม่ทับกันอ่ะ
ทำไรเพื่อน ไปไหนเรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย ตกใจ
อันนี้เป็นแข่งเป็นโปรลีก qualify season 1นะก็คือเขาเรียกไง
ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ก็คือค้นหาทีมที่เข้าไปแข่งโปรลีกในซีซั่น1 นั่นแหละ
เพราะด้วยความที่แบบถ้านาคอสเข้ามาเนี่ย
รู้สึกว่าจะได้เข้าทั้งสองทีมเลยนะเป็นเดบิวต์นะแล้วก็เป็นอัลฟาเลสตอนซีซั่น1
มันออกงานงอกครับงานงอกแต่ถ้าเป็นเทนมัน
มีการหยุดเวลาเดี๋ยวเรา skip ให้แล้วกัน
หน่อยๆมากกว่า
โอเค
แตกอะแล้วดูแรกของอัลฟาเลน
ตอนนี้คือทีมเดบิวต์นำไป 2-0 อยู่นะแต่คือในเกมเนี้ยกิตงายชนะแหละไม่เช่นนั้นเราไม่เอามาให้ดูหรอกนะเพราะว่าคือทีมเดบิวต์แบบโอ้โหกอเลียสยกทีมอ่ะกอเลียสแบบอันดับต้นๆของเซิร์ฟแล้วก็ยังมีอันดับ1ของเซิร์ฟด้วยนะ
แบบเข้าออกเข้าออกมากกว่านะครับถึงแม้ว่าจะมีตัว team fight ที่ดีถึง3ตัวนะครับทั้ง มาลอดอาริสแล้วก็ตัวอย่างชักนานะครับแต่ว่า damage
เอาจังหวะนี้ไว้โดนหรือเปล่า
พอจะเป็นปัญหาเอาครับเอาไว้มาตรงนี้โดน slow หนักเข้าไปครับแต่ยังไม่เป็นไรต้องดูว่าชาโดนะครับออกของมาเป็นแนวไหนถ้าเล่นเป็นแนว carry ไปเลยที่ออกแบบพวกโซลิเวอร์แล้วก็ออกของ damage มาแบบนี้ก็อาจจะทดแทนในเรื่องของ damage ได้
จังหวะนี้มูลัดก็ลากมังกรออกมานะอันนี้คือมังกรสมัยก่อนนะเผื่อหลายคนสงสัยเอาแต่กิตงายยกม
สำหรับอัลฟาเรสครับ
อนชิชิไปได้นะยกดิวี่ไปได้นะแล้วก็เข้ามาเทคโอเวอร์เอามังกรเลยหรือเปล่าจังหวะนี้เพราะว่ามันยังไม่หลุดเลยนี่ไงยังไม่หลุดแล้วกิตงายมีพนิษด้วย
มาเยอะกว่า โดนจันโลโดนไล่
ได้หรือเปล่าคือมังกรสมัยก่อนคือสำคัญมากนะเอากิตงายจังหวะนี้จะไปไหนเอ่ยอุ้ยแต่ได้อยู่นะ
ก่อนรีเพย์ เข้าไปด้วยอันติครับแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ
จังหวะนี้เรียบร้อย 2-2 สกาย
เข้ามา
ultimate ไป
ตีหนึ่งทียังไม่ได้เต่าครับเต่า
รู้สึกว่าสกายนี่จะเอาเป
โอ้เอาตัวรอด็
นพนิษมาเหรอวะ
เต่าแล้วเก็บธนา
คือไม่ต้องงงนะทุกคนอย่างที่บอก meta สมัยก่อนไม่เหมือน meta สมัยนี้สกายเอาพนิษแล้วก็เอามายืนเลนข้างด้วยนะ
เดียวกัน
ดิวเพรู้สึกว่าจะเอาโจ๊กเกอร์ไปยืนกลางปะเอาจังหวะนี้ชาโดโดนหนักมากโอคิมิโอยังไงเอ่ย
เข้ามาแต่ว่ายังจะตามต่อและ
ชาโดก็มี ชึบ โดนได้ซีคิวเรียบร้อย
โอ้ไอ skill นี่เหมือน skill ตบหลัง
คือมังกรสมัยก่อนมันสำคัญมากเลยนะยิ่งแบบตัวแรกเนี่ยนะใครได้แบบจะทำให้ทีมแบบเวล4เลยอะ
มาเมื่อไหร่
แต่คือสมัยนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แล้วมังกรคือมันโดนแบบเขาเรียกว่าไง nerf อะ nerf
จะจังเกินนะเมื่อกี้
พวก EXP แล้วก็โกลงไปด้วยนะก็เลยแบบไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่แต่คือสมัยก่อนอะหน้ามังกรเนี่ยมังกรตัวสีเขียวๆเนี่ยจะแบบออกันเยอะมากอะ
เข้าไปแล้วอย่างที่บอกว่าคือเอามาเล่นเนี่ยเหมือน damage จะ ยังไม่จัดก็จริงแต่
แต่ภาพสมัยก่อนมันสวยดีนะรู้สึกแบบสบายตายังไงไม่รู้วะเนี่ยเราดูแบบไม่ค่อย
มันเลย
มันไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่อะ
ได้คำนี้ว่าการเสียโมนาลิซาในทีมไฟเมื่อกี้นี้ทำให้ไฟแพ้ทันทีเลย
แล้วก็ผู้ไม้สมัยก่อนไม่เหมือนสมัยนี้นะหลายๆคนอาจจะสงสัยอ๋อเอาสกายพนิษนะแล้วก็เอามายืนกับมาลอดแล้วคือแต่ก่อนซิลมันแรงมากเลยนะแต่ก่อนเนี่ย
ที่ยังอยู่
คือซิลแบบเก็บเขาเรียกว่าไง passive ได้อะไอตีครบไอ skill ใส่ครบ3ครั้งแล้วเข้าไปตีอะมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด 11% เลยนะซึ่งถือว่าเยอะมากนะ 11% เนี่ยถ้าคนใช้เป็นคือมัน1 2 1 2 ulti 1 2คือแบบใช้ได้รัวๆแล้วแบบพวกแท้งอะไรอย่างเงี้ยคือละลายหมดเลยนะ
ครับ
สมัยก่อนเป็นตัวที่เรียกได้ว่าโกงโคตรครั้งหนึ่งเลยนะสำหรับซิลช่วงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
รีเพย์โอ้ย ทักทายจากชาโดฮะเควียงจานเข้าหมาใส่ฮะชูริเคน
จานเข้ามาให้ดูมันดูเบามากเลยพี่นะพูดพี่พูดอย่างเงี้ย
ดูแบบดูโหดร้ายดี
พวกมันโหดยังไง ถ้าประจานเข้ามามันจะมีเสียงปลาแล้วแก๊ก
โอ้จังหวะนี้พยายามเก็บ stack อยู่นะแต่คืออุ้ยเดอะลาสโฮปลงมาจังหวะนี้
มา เจอกับโมนาลิซาควิดไปก่อน 2ทีแล้ว
แต่คือที มของอัลฟาเลสเนี่ยทีมของกิจงายคือมีเรียกได้ว่าแท้ง3ตัวก็ได้นะอลิสช้างแล้วก็มาหลอดอ่ะ
ทิ้งไว้ก่อนแล้วไว้โซนิ่งเอาไว้ครับเพราะว่า มังกรเกิดมา
มีแต่ตัวหนาๆเลย แล้วก็ไม่มี damage DPS ด้วย
ให้เอาแล้วคิมมี่วิ่งไล่ชาโดมาตรงนี้ข้างหน้ามีดิวี่รออยู่ครับแล้วไถเข้ามาตรงนี้จากคิว2ไปไม่โดนเนี่ย ชาโดเอาตัวรอดออกไปได้ครับ
เลน่าครับมูลาดกับซิลครับ เปิดมังกรใหญ่หรือเปล่าโอ้โหไม่ค่อยมีใครกล้าเปิดเท่าไหร่
ดอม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 มองมองแล้วขุนทองล็อกดูอยู่
แล้วก็แต่ก่อนมังกรใหญ่นี่ไม่ใช่ว่าจะเปิดก็เปิดได้นะต้องแบบโซนดีๆนะ
ไม่ต้องแล้วตีครับ ตัว
ไม่เช่นนั้นโดนลัดนี่เสียหายหนักมากนะ
มาตลอด ไม่มั่นใจนะ
โมนาลิซาก็ไม่กล้าที่จะไอ้นี่เท่าไหร่
มา
อย่างที่บอกนะทุกคนภาพอาจจะแบบกากๆนิดนึงนะ แต่คือเราดูความสนุกไงว่าแบบสมัยก่อนกอเลียสระดับกอเลียสเขาเจอกันเขาแข่งกันเขาเป็นอะไรยังไง ไงใครชอบแบบคลิปตำนานแบบนี้ฝากแชร์ด้วย จะพยายามแบบหามา
เอลดีอ่ะ
ลงให้ดูเรื่อยๆนะคลิปในตำนานแบบเนี้ย
น่ากลัวจริงครับสำหรับ
แต่เราก็ไม่ค่อยว่างว่ะช่วงเนี้ย
ครับแต่
แต่ก็พยายามเอามาให้ลงให้ได้ทุกวันอ่ะ
ที่บอกไปว่า damage
เดี๋ยวน่าจะรออีกสักประมาณ 2-3 อาทิตย์เดี๋ยวจะแบบเอาลงให้เยอะๆเลย
ถ้ายื้อได้ในระดับหนึ่งผมว่าก็
แต่คือช่วงนี้ มีธุระนิดหน่อย
พอตัวแหละนะเพราะว่ากินไงเองก็
เอาตรงคือขี้เกียจนั่นแหละนะคือแบบพยายามปลุกพยายามฝืนร่างกายตัวเองให้ทำคลิปแบบสาระแบบนี้อยู่
วะซะหน่อย จังหวะบิ้วจังหวะไล่ตามน่าจะได้ เดบิวเองนี่ เดี๋ยวต้องดูครับว่า
เพราะหลายๆคนก็บอกว่าชอบแล้วยังไงก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
พอ เริ่มมาแล้วเนี่ยจะเดินเกมไปในลักษณะ
อยากเห็นคลิปในตำนานของคนไหนบอกได้นะ เดี๋ยวเราจะพยายามหามาให้ คลิปในตำนานแบบที่ว่าไม่สามารถหาดูได้ในช่อง Garena
ก่อนครับตัวที่2ครับเป็น
เราจะพยายามไปขุดมาให้ใน fight เก่าๆของ Garena Live อะไร
ทางอัลฟาเรสเก็บไปจนได้ ครับ
แล้วเราช็อกครับช็อกไปโซนเพื่อนเลยฮะ
พวกเนี้ย ที่เขาแบบแข่งกัน เพราะสมัยก่อนคือเขาถ่ายทอดสดผ่าน Garena Live ไงเขาแบบไม่ได้แบบ
เจอไทย ยังไม่ได้ทันก่อน
ถ่ายทอดสดผ่าน YouTube ทุกแมตช์อะ
กาย
เต๋าโดนหรือเปล่าอยู่คนเดียวครับ
จังหวะนี้เต๋ามี ulti หรือเปล่า
ว่าเว หรือเปล่าเอาแล้วเปิดไปครับโนมาตรงนี้แล้วไปมาแล้วมีคีไปก่อนครับแล้วปาดเข้ามาตัดไปหนึ่งทีโมเลชั่นตายเอาแล้วเปิดอันติมาจากข้างหลังไปแล้วสองตัวสวยงามมาก
ulti ไม่มีแต่เพิ่งได้ฟอสเขบมาฟอสเขบเด้งมาโมนาลิซา ปาดไปตายหรือเปล่าเต๋าเหลือนิดเดียวอู้ปาดเลือดขึ้นมาโคตรแรงแล้วก็ดึงโมนาลิซาลงไปด้วยแล้วก็จังหวะนี้ดิววี่ก็ตายลงไปอีกหนึ่งตัวแล้วเอาแล้วก็สกายก็ตายนะแต่ตรงกลางได้หรือเปล่าสำหรับทีมเดบิวไอรีเข้าไปเคลียร์ creep อยู่เอาและเคลียร์
ได้ทีมาตรงนี้กินกายครับและเรียบร้อยเก็บไป ใช่สองที่โดนเก็บไปสองเดบิวตรงกลางครับต่อ ต่อหรือเปล่า
creep สำเร็จด้วยนะ
ให้รีเพย์ตีป้อมอยู่แต่ละทบกับชาโดยังกันเอาไว้ได้ครับ เข้ามากันทีหลังแล้วตอนนี้กินงานตีป้อมครับตีป้อมฮะตีป้อมสิครับพี่ครับรออะไรล่ะครับตีป้อมได้ครับ
แล้วก็กิจน่าจะได้ป้อมล่างไปนะ
ได้ป้อมไป
คือตัว main เขาเลยนะนาคอสของกิจงายเนี่ย
ครับสำหรับอัลฟาเรส
รู้เลยครับว่ากิจงายตาที่แล้วนี่เก็บกดขนาดไหนครับ
อัดอั้นตันใจมากครับเกมนี้เราไม่ได้เล่นเลยฮะเกมนี้นี่ขอเอาคืนหน่อย
โอ้แต่เมื่อกี้ไฟเมื่อกี้ครับ
แต่สมัยก่อนมันยังเป็น normal ban pick อยู่นะทุกคนก็คือสามารถเล่นตัวซ้ำของเกมที่แล้วได้นั่นแหละอุ้ยจังหวะนี้โอ้
ได้ครับเต่าเลือดปากแล้วถือเลือดมาได้ก่อนครับ เลย
เข้าไปตรงนั้นแล้ว
โหแล้วช็อคโคตรสวย
โอ้คือมัน
อุ้ยทำไมสมัยก่อนรู้สึกว่ามันช็อคแบบฟึบกระโดดลงไปสวยมากอะเมื่อกี้ภาพตอนช็อคอะเขาเรียกว่าไงแอนิเมชันมันเหรอ
skill หนึ่งที่มันมีแอนิเมชันรับตัวเองเนี่ย ขาตายฮะแบบคือแบบโดนมาได้ด้วย โอ้โหนะฮะแล้วพอพับฮะ
สมัยนี้นี่เห็นเป็นตัวเลยนะสมัยก่อนแบบโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ลงเลยอะสมัยก่อนสมัยนี้นี่เห็นเป็นตัวเลย
โอ้ฉันจะรับทุกอย่างเอาไว้เองก็ลาก่อยนะพี่ครับ
รู้สึกว่าชอบสมัยก่อนมากกว่านะเอาจังหวะนี้อุ้ยยังไงเอ่ยกินไงเข้ามาเกี่ยวโมนาลิซา
ไปจังหวะเข้ามากลางวงสหราชาแบบนี้แล้วโดนเกี่ยวจาก ขึ้นไปแต่ว่า damage ไม่เพียงพอครับถอยออกไม่ได้ถอยไม่ได้ก่อนครับสำหรับโมนาลิซา
ครับเหมือนว่าจะเป็นเทปเหมือนตายที่แล้วหรือเปล่าอัลฟาเลนค่อยๆได้เปรียบเรื่อยๆฮะ
จะมี 1-1หรือเปล่าแบบนี้
เอ้ย ulti ลงไป แต่ก่อนนี่เทียน ulti แรงมากนะทุกคนสามารถใช้แบบลาด
ยาวไปฮะ
ตอนนี้ครับยาวเลย
มังกรหรือลาด Dark Slayer หรือลาดอะไร
ฮะ
เวไป
หลาย ๆ อย่างได้อะก็คือ ulti แรงกว่าพันนิดอะสมัยก่อนอะ
โดนสลับไม่น่ากลัวหรอกนะฮะ
สาเหตุที่เทนได้รับความนิยมอีกอย่างหนึงก็นี่แหละ ulti มันแรง
ว่าฟอร์เรสเองก็ไม่อยากพลาดนะ
แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงอลิสก็อดด้วยนะ ก็คือช่วงปลายปี 2017 อ่ะ
ค่อยๆโซน
ช่วงที่ 007 นี้เขาโชว์ไว้ใน Throne of Glory อ่ะ
ไปเรื่อยๆครับ
เออ แล้วก็ขอแยกข่าวนิดนึงนะรู้สึกว่าในปีนี้จะเป็นการแข่งขัน
โอ้ยไปเร็วไปหน่อยครับ
Throne of Glory แทน
โอ้ไว้ครับมือพี่ลั่นไปเองครับเปิดไปพี่แจ๊สทันทีฮะ
AIC นะโอ้ เมื่อกี้
บิวครับเปิดเยอะครับ
อ ultimate ใส่ข้างล่างไป 3 คนนะข้างบนเปิด
มาตรงนี้ครับแล้วทาโร่ครับไปสอดแหนมมาไอ้สอดแนมฮะไปโตฮะ
Dark Slayer แต่คือ Dark สมัยก่อนตียากนะไม่ได้ตีง่ายๆนะ
โป๊ะแตกไป
โอ้โหรีเพย์เกือบแตก
นี่มาตรงนี้ครับวิ่งผ่านสมรภูมิรบครับกิจงานเห็นหลังคิกกี้แวบๆครับแต่ฆ่าไม่ได้ฮะ
โอ้รีเพย์นิดเดียวเอาจังหวะนี้นาคอสกิดไง พยายามเข้ามาเกี่ยวนะ
โอ้ยที่รีเพย์เกือบตายครับโดนดักเลยทุบครับ
เราพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ก็คือในปีนี้เขาบอกว่าจะเป็น Throne of Glory แทนนะโอ้จังหวะนี้เข้ามายกโมนาลิซาแล้วก็เรียบร้อยหรือเปล่าจังหวะนี้กิตงายเข้ามาล้วงนะ
เข้าหรือเปล่าโมนาลิซ่ามาเจอ ก่อนหนึ่งทีสองทีแต่ว่ากด skill หนีแล้วแล้วโดนใบจากทางของไว้เรียบร้อยครับ
เกือบจะเป็น solo queue นะมี damage จากอลิสมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง
มาเอฟแคมป์ตรงนี้แล้วฆ่าไปได้ฮะ โอ้ถือว่ามาบุกเป็นจังหวะต่อเนื่องได้ดีครับสำหรับอัลฟาเรส ตีโตกลับคืนมาได้บ้างนะครับ
กินง่ายครับ
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่8-3นะ เกมนี้ประมาณ10กว่านาทีนี่แหละ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่หรอก
ในเกมนี้ขอโชว์หน่อยโอ้
แล้วได้ mid lane เป็นที่เรียบร้อย
เกินในเกมนี้นี่พอได้เล่นบ้างแล้วฮะ
เราได้คอนเคปแล้วครับตีติดสโลด้วยฮะหนักครับตอนนี้
จิตงานได้ Frost Cape เหรอ เห็นไหมอย่างที่บอกเลยว่าขึ้นเป็น
โดนใบทีนี่โดนสตันอีกหนึ่งทีครับเกมชั่นมาแล้วนี่ลานหัวมาไล่ไปจนตายครับเรียบร้อยลงไปเลยฮะ
อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้ โอคิมิโอเรียบร้อยโดน execute ไป อย่างที่บอกเลยว่านาคอสสมัยก่อนมันขึ้นเป็นกึ่ง tank กึ่ง damage อ่ะก็คือแบบ
แล้วดันต่อเลยครับยังมีเหลืออยู่ครับตรงนี้
โอ้โหต้องชมไว้เลยครับการเข้ามา
มี Frost Cape ด้วยนะนาคอสสมัยก่อน
ของทีมเขาเนี่ย
สมัยนี้อาจจะแบบไม่ค่อยเห็นนะที่แบบนาคอสจะขึ้น Frost Cape ขึ้น Mail of Pain อะไรพวกเนี้ย
ไม่ ครับไม่ได้ใบก็สตาร์ทครับโดนตลอด
แต่คือสมัยก่อนเขาเล่นกันแบบนั้นจริงๆ
ไม่ได้ครับ
เพราะว่า meta สมัยก่อนมันเป็น meta แบบ
นะครับ
กิจ
assassin ซะส่วนใหญ่ไงก็คือแบบต้องแบบต้องแบบตีสู้กันอ่ะถ้าแบบขึ้น full damage อย่างเงี้ยเราแบบไม่ทันได้ตีนะ
งัดไปแป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ยจับเอาบ้านอีกแล้วครับแล้วโมนาลิซ่าเข้ามาในวงล้อมไม่ได้ฮะ
บางทีเราก็แบบละลายไปก่อนนะ
เนี่ยจะไม่
แต่คือ meta สมัยนี้เป็น carry ป่า carry ซะส่วนใหญ่
ก้อนนะ
โอเค
carry เยอะอะเอาง่ายๆ meta สมัยเนี้ย
คาลิเบอร์ไป skill หนึ่งไป
ก็คือต้องแบบ
ยืนรับสาบาทาไปฮะ
ตัว assassin ก็คือต้องแบบเน้นออก damage มาเพื่อที่จะล้วง
แต่ไม่ได้หลัก
carry ชุดเดียวตายอ่ะแต่คือสมัยก่อนอย่างที่เห็นแหละว่า
แต่
carry ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะสมัยก่อนนะ
จะมาไม่ทันเอาเนี่ยฮะ มาเนี่ยมุมเดิมครับเลี้ยวเข้าซอยเดิมเลยฮะมาแล้วครับแป๊บ
โอ้จังหวะนี้มีการแคมป์อยู่ที่ blue buff เกิดขึ้น
ไปมาเอา
แล้วก็กระโดดเข้ามาใบด้วย
นี่ครับ
โอ้โหอย่างสวย
โมนาลิซ่าเสาโดดมาดักหน้าไว้ก่อนสโลด้วย
โมนาลิซาโดนใบไปแล้วก็นาคอสเข้ามาล้วงโมนาลิซาไปได้
อีกแบบนี้กิจงานเก็บโมนาลิซ่าไว้ก่อนศพแรกครับ
แล้วก็ อย่างสวยเลยว่ะโอ้จิตงายบิวจัดว่ะเห็นปะจิตงายโดน
ยังโดนตีหนึ่งทีครับอันติมาครับ
ulti โจ๊กเกอร์แทบไม่ลดนะ
รีเพย์แต่ว่าเก็บอะไรไม่ได้โดนไปข้างหลังเก็บเสาไว้ก่อนเหมือนกันครับแล้วต้องโดดมีทีออกมาครับชิโก้ครับเปิดอันติไว้ตรงนี้ก็มาตรงกลางวงล้อมแบบนี้
อย่างที่บอกเลยว่าขึ้นเป็น damage กึ่งแทงนะ แต่คือจังหวะนี้ดิววี่ ยังไงเอ่ย
ตายครับเพิ่มเติมตรงนี้มาสำหรับทางฝั่งดิววี่โดนตบไปยังไม่ตายแล้วถอยไปก่อนสรุปแล้วเสียกันแค่คนละหนึ่งตัวเท่านั้นเองฮะในไฟนี้ครับ
ดิววี่เลือดเหลือแค่นั้นรีเพย์ก็เจ็บอยู่นะ แล้วก็น่าจะเอาป้อมกลางเลยหรือเปล่าซิลมี ulti หรือเปล่าซิลไม่มี ulti นะ
มาเหมือนจะอยากได้ต่อร่างกายอยากปะทะครับแต่เปลี่ยนใจไปตีป้อมแทนแล้วก็คีบดันมา
โอ้โหไฟใหญ่ขนาดนั้นนะเสียคนละตัวเท่านั้นครับ
อ้าวเต่าแซดก็ตายเหรอ
เสียใครไปมากกว่านั้นครับเสียกันแค่คนละตัวครับโมนาลิซ่าเองเนี่ย
เต่าตอนนี้ก็ยังแข่งอยู่นะ อย่างที่บอกเลยว่าเต่าเขาแข่งมาหลายปีแล้วนะตั้งแต่สมัยปี 2017 อ่ะ
ก็เข้าไปเช็คแบบนั้นยังไงก็ ยากอยู่แล้วครับ ก็ยังได้เต๋าไปเหมือนกันสำหรับเดบิวต์ครับ
จนปัจจุบันนี้เขาก็แข่งอยู่ทีมKOG ป่ะ
การได้ทางด้านของเลน
King of Gamer รู้สึกว่าในซีซั่นนี้ผลงานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับทีม KOG
มาดูว่าอัลฟาเลสจะทำไงต่อผมว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คงเป็นไม่ speed push ก็เก็บ Dark Slayer เลยฮะ
เอาละมาเจอแล้วมาเจอไว้อยู่แล้ว
มาว่ะเอาจังหวะนี้ไว้โดนแต่นั่นคือ support นะ แล้วก็เดอะลาสโฮปมีบูโอ้โหเข้ามาไล่เลยนะ
นี่ครับแล้วลาโฮ ตัวยัง
เดอะลาสโฮปรู้สึกว่าจะห่างหน้าหายตาไปนานเหมือนกันนะ แต่คือก็ยังเห็นใน stream พวกกิจงกิจงานอยู่อะ
ตายฮะ
แต่คือในแข่งนี่รู้สึกว่าเขาจะแบบไม่ค่อยแข่งแล้วรู้สึกว่า น่าจะเรียนหรือเปล่าน่าจะไม่ผิด
ดูวิญญาณเองฮะ
แล้วอยู่ยืนโอ้โหยืนคนละพุ่มเลยวะหนุ่ม
แล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้มีการเข้ามาชาร์จ
สวย
ไว้โดนหนักมากเดอะลาสโฮปเข้ามาล้างทุกอย่างแล้วก็ไปโอ้โหดูดิ
กลางวงล้อมก่อนทั้งหมด
หน้าสามวงนะ ulti ของอลิส ulti ของช้างเขาเข้ามาหลอกกระโดดเข้ามาโอ้โห
เลยครับเรียบร้อยครับเป็นบัตรบาสจาก
เขาเรียกว่า combo นะสามวง
โอ้แล้วเปิด Dark Slayer ทันทีครับไม่รอช้าเดบิวต์มาไม่ได้อย่างแน่นอนครับ
แล้วก็เปิด Dark Slayer ทันทีสำหรับกิจงายนะ
ไว้บอกว่ามันต้องมา มันต้องมาแน่ๆและมาจริงฮะวาง
เพราะว่าไม่มีตัวมาโซนแล้วไง
รอเลยครับ
คือฝั่งนู้นเหลือแต่ตัวบางหมดเลยอะนะ
การโดรอเรียบร้อยเนี่ย
assassin 3 carry 1ไม่สามารถมาโซนได้นะ
ไปทันทีครับสำหรับทางฝั่งอัลฟาเรสครับ
โอ้บวก damage 30%ครับ
แล้วก็ Dark Slayer แต่ก่อนบวก damage 30% นะ
คือรู้ไหมว่าอัลฟาเรสเนี่ยแม้ว่า damage อาจจะไม่มากเนี่ยแต่เดบิวต์เนี่ย damage ไม่พอที่จะ
แล้วก็ sustain HP ด้วย
ฆ่าเขาครับ
เข้าไม่ถึงตัวจริงครับแล้วกิจงายที่มี blue buff นี่แหละนะทำให้ยิ่งเล่นง่ายเข้าไปอีกครับ แล้วเดลาโทเองตอนนี้
ส่วน Dark Slayer สมัยนี้ก็ได้ทั้ง
damage เวทก็ไม่ใช่ น้อยๆเลยฮะถ้าเปิดช็อคมาก็รู้เรื่อง
HP แล้วก็ mana แล้วก็ได้ Dark Monster ด้วยนะสมัยก่อนไม่มีนะไอ้มังกรที่แบบเวลาเราตี Dark เสร็จแล้วเรามายิงป้อมอะสมัยก่อนไม่มี
โอมิอามาถึง2คนเลยทั้งโมนาลิซาแล้วก็คิมมี่ด้วยนะครับคือก็ trade แรกเลยอะนะครับ
คือเขามองแล้วว่าคือถ้า ยืนสู้ใน fight เนี่ยไม่ได้อยู่แล้วครับยังไงก็ต้องแลกให้หลอด
คือทีมอัลฟาเลสนี่ขึ้นบ้านง่ายมากเลยนะคือมีทั้งใบมีทั้งล้างสถานะล้างสถานะแล้วก็มีทั้งช็อคด้วย
ได้ อะไรอะ ทุกตัว
ก็คือเนี่ยไอ้บ้ามาหลอดโดดเปิดเนี่ยสมัยก่อนแบบช็อคโคตรเท่อะ
มาต่อนะที่ตรงนี้อยู่ฮะรับหน้าไว้แล้วโดนโซนจากหนึ่งของอลิสครับ
แต่สมัยนี้รู้สึกแบบไม่ค่อยเท่ยังไงไม่รู้อ่ะอู้อย่างวันนี้โอ้ไฟนัวเนียมาก
อยู่ครับแล้วอุ้ยเป็นการเลือกไปแต่ว่าเสียคิดครับแต่เลือกกันครับ
ก็คือทีม เดบิวต์ล้มไป1 ตัวนะแล้วก็เต่าแซดก็ล้มไปก่อน1ตัวไม่ได้กดฮิวด้วยนะ
เอาไปเหมือนกันสำหรับอัลฟาเรสครับ แยกไฟกันตรงนั้นนะแต่คลิปยังดันมาอยู่นะสำหรับอัลฟาเรสนะครับ
ว่าช็อคเปิดให้เพื่อนไงแต่อย่างที่บอกสมัยก่อนไม่ได้มีมังกรไว้ตีป้อมนะก็คือถ้าเข้าแล้วแบบเขากันได้ก็คือจบเลยก็ต้องรอแบบไฟใหม่อ่ะ
ดันออกไปก่อน
แยกย้ายไปดันเลนแทนครับ
ที่มาเหมือนจะดีแล้วนะครับแต่
มีการขอหยุดเดี๋ยวเรา skip ให้โอเคเขาหยุดแป๊บ
ขึ้นบ้านไม่ได้
ไม่มาครับเนี่ย
เดียววะ จะ skip ทำไมวะเนี่ย
นิดนึงอยู่นิดนึง
ล่าง
ขอทำใจมือมัน ลื่นมือมันลื่นมือมันลื่น14กับ15 นาทีครับเดบิวต์ตอนนี้นี่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากกว่าครับเงินตามไป
โอ้การเงินตาม 10,000อ่ะ
10,000นะฮะ
ตามมือ
นี่สมัยก่อนเนี่ยปะตาม10,000เนี่ยยังแบบขึ้นบ้านไม่ได้นะเว้ยสมัยนี้บอกเลยว่า10,000นี่โคตรขาดอ่ะเนี่ยเห็นปะแข่งสมัยก่อนมันสนุกมากนะ
นาคอครับขอ6ช่องนี้แล้วครับบอกเลยแทงด้วยฮะ
แล้วก็ไม่มีการขึ้นตัดเลือดด้วยนะทั้งสองทีมเลย
มา
ต้องสะท้อน
meta สมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ต้องขึ้นทุกเกมนะตัดเลือดนะ
แล้วก็ ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ
สิ่งสำคัญมากเลย sustain อ่ะการ sustain ฟื้นฟูอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็ตัวอย่างชาโดว์เองก็เป็นกึ่ง damage ตั้งนะครับมี
ขนาดทีมอัลฟาเลสมียู2คนอ่ะฝั่งทีมเดบิวต์ยังไม่ขึ้นตัดเลือดเลย
มาเทลลานะครับต่อไปมาชิ้นหนึ่งแล้วก็ออกมาเป็น
แล้วก็สมัยก่อนโลกิเคิร์ดกับอโพคาลิปนี่คือไม่ทับกันสมัยนี้ออกไม่ได้แล้วนะน้องๆนะ
เลละใช่เป็นกับ แล้วก็ ตัวอย่าง ที่เล่นคอด้วยนะครับมาการเวท
แล้วมาหลอดเนี่ยไม่ใช่มาหลอดครับชักหน้าครับมีออกไปเที่ยวแวมไพร์นะดูเรื่องแวมไพร์ครับ
นะฮะเป็น
คือรู้เลยว่าใน team fight เดลานฮบนี่วิ่งแจก
วิ่งยับอะนะ
วิ่งยับฮะ
วิ่งพุ่งเข้าใส่เดียวขวิดอย่างเดียวอะนะครับ เหลือแค่ว่าจะปิดเกมยังไงเลยครับอัลฟาเรสครับแต่ก็ยังต้องนั่นแหละฮะนั่นคือปัญหาครับถ้าปิดเกมไม่ได้เดบิวต์อาจจะสวนกลับมาแล้วทีเดียวจบก็ได้เหมือนกันนะ ต้องดูความนิ่งของสองทีมนะครับว่าใครจะนิ่งกว่ากันครับดิววี่ที่ไปรับแขกก่อนนั้นครับโดนกันไปนิดๆหน่อยๆฮะ
15 นาทีน่าจะอีกประมาณ fight 2 fight น่าจบแล้วมั้ง แต่คือการเงินแบบนำหมื่นกว่า12,000อ่ะตอนนี้คิดดูว่า12,000อ่ะยังขึ้นบ้านยากอ่ะแต่ก่อน
การ จะรับ damage เอาไว้เองครับดิววี่
แต่สมัยนี้เงินนำ 12,000นี่แบบพูดตามตรงนะ 25ก็เอาได้ก็ไหวอ่ะโอ้ยอย่างนี้โอ้โหดิวี่โอ้ fight นัวเนียกันมากโอ้โหลุมดิวี่เอาแทงไปก่อนนะเสีย
ลงมาไปหนึ่งตัวครับเข้าชาร์จไปก่อนที่ไปล้ำหน้าครับโดนใต้ไปวันนี้กายแต่เอ็กคาลิเบอร์ทิ้งไปก่อนที่กำลังจะตาย สอง
execute ไป2 execute ด้วยนะ
ตายแล้วรีบก่อนนะครับ ทางด้านกิจงายบุกเข้ามาแล้วแบบนี้ครับจับล็อกขึ้นไปการลงไปไม่โดนกิจงายออกมาได้ก่อนนะและเลี้ยวเข้าไปตรงกลางครับเลี้ยวมาตรงกลางมันจะเก็บป้อมไปสำหรับชาโด
แล้วก็พากันตีป้อมสดเลยหรือเปล่าเอาแต่กิจงายเจ็บมากนะกิจงายกลับออกไปแล้วนะ แล้วก็ตรงกลาง
ยังไม่ได้ครับคาริซ่าปาดตรงนี้อ้าว
โอ้ดูสมัยก่อนดูนี่ขนาดเกมนำเยอะๆเนี่ยยังแบบนัวเนียกันแล้วสุดท้ายโอ้จังหวะนี้เหลือ 5คนกดเกิดได้ซื้อก่อเกิดมาแล้วก็ก่อเกิดสมัยก่อนอ่ะมันไม่ได้แบบจำกัดนะเว้ย
แต่ว่ายังมีเกิดใหม่ครับแล้วเมื่อกี้ต้องเก็บ ตัวสามตัวจริงครับตอนแรกผ่านไปแบบสามตัวผ่านไปแล้วสองตัวก็ตามมาเช่นเดียวกันนะ เดบิวต์แล้วอัลฟาเรสไม่รอช้าครับไม่ทันจะรอตั้งแต่เพนกวินนะ
ก็คือมันซื้อได้เรียกก่อเกิดสมัยก่อนอ่ะแล้วเหลือรีเพย์คนเดียวแล้วพากันตีป้อมสดเลยจังหวะนี้
รีบ ปิดเกมแต่ว่ายังไม่มีก็อาจจะติดช้าหน่อยครับ
ยังไงเอ่ยรีเพย์บอกว่าไม่รู้จะทำไงนะก็เข้าไปตายแล้วก็
แน่ว่าจะเป็นไป เอสก่อนจะปิดเกมนี้ไปสำหรับ
เป็นทีมกิตงายนะที่เอาชนะไปได้นะ
อัลฟาเรสครับเอาชนะไปได้ครับและตีเสมอมาได้ในเกมนี้ครับ
ทั้งที่ทีมเดบิวต์นี่แบบโอ้โหกอเลียสยกทีมอ่ะทุกคน ก็สำหรับใครชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย